สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดเพชรยนต์ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เมตตากดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่โกดังสามนะครับ เป็นโกดังเก็บรถของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ซึ่งเป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่ หรือว่ารถที่มีการปรับสภาพนะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับ จะนำมาจอดที่นี่นะครับ เพราะว่าบริเวณสำนักงานใหญ่เนี่ยตอนนี้พื้นที่มันเต็มนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็จะมารีวิวแล้วก็อัปเดตสต็อกรถตู้ที่เหลืออยู่นะครับสำหรับรถตู้ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์แมนนวลนะครับ ว่ามีคันไหนบ้างนะครับที่ยังไม่ติดจองหรือว่ามีคันไหนบ้างนะครับที่ติดจองไปแล้วนะครับสำหรับรถตู้อ่าล็อตนี้นะครับเรามีทั้งของอ่ารถหน่วยงานปปชนะครับรถของบริษัททูริสซิ่งนะครับรถของกรมอนามัยที่ปลดระวางมานะครับรถของกรมสุขภาพจิตนะครับที่ปลดระวางมานะครับ สำหรับรถตู้นะครับล็อตนี้นะครับก็มีตั้งแต่ตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับขึ้นไปแล้วก็ปี สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็ตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับผมจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมนะครับรับชมคลิปนี้นะครับไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นอ่า Toyota Commuter นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเกียร์แมนนวลนะครับคันนี้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับมาในโทนของสีขาวเลยนะฮะคันนี้ก็มีการ ปรับสภาพแล้วนะครับมีการปรับสภาพแล้วนะครับล้างขัดเคลือบสีให้แล้วนะครับก็อ่า ยังไม่ติดจองนะครับคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับภายในก็จะเป็นภายใน เบาะสามแถวนะครับเบาะสามแถวเบาะผ้าสเปคป้ายแดงนะครับนี่เลยภายในเป็นเบาะสามแถวแบบนี้นะครับเป็นเบาะผ้าสเปคป้ายแดง นะครับ นี่เลยนะฮะด้านหลังก็มีพื้นที่นะครับเหลือใช้นะครับด้านหลังมีพื้นที่เหลือใช้นะครับภายในเป็นเบาะสามแถวเบาะผ้าสเปคป้ายแดง นะครับสายบงสาย belt นะครับก็มีอ่าให้ทุกตำแหน่งนะสายบงสาย belt ก็มีให้ทุกตำแหน่งนะครับสำหรับตัวปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับเครื่อง สามพัน ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด สีขาวคันนี้นะครับถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะครับถัดมาอีกหนึ่งคันคันนี้เป็นตัว Toyota Commuter นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะคันนี้ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับคันนี้เป็นรถของหน่วยงาน กรมอนามัยที่ปลดระวางมานะครับไมล์แสนหกนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะก็คือคันนี้เลยภายในเป็นเบาะสามแถวหุ่นยนต์นะภายในสวย นะภายในสวยเบาะสามแถวหุ่นยนต์ตัวใหญ่นะครับเบาะสวยๆตึงๆทุกตัวเลยนะครับรถมีการปรับสภาพไปแล้วนะครับประมาณ อ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะครับนี่เลยเบาะสามแถวหุ่นยนต์นะด้านโครงด้านข้างก็ ปูให้เรียบร้อยนะครับ ภายในนะครับถังดับเพลิงมีให้พื้นปูให้ใหม่นะครับ พื้นปูให้ใหม่นะครับ ในส่วนของเก๊ะกลางนะครับ ก็อาจจะเน้นเป็นในส่วนของสีเทาอ่อนนะครับ นี่คือสภาพภายในภายในห้องโดยสารนะครับ ของตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โล ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถของอ่ากรมหน่วยกรมหน่วยงานอนามัยที่ปลดระวางมานะครับ ก็เหลือไม่กี่คันแล้วนะครับสำหรับรถของกรมหน่วยงานอนามัยนะครับ ที่ปลดระวางมานะครับ ถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็เป็นอ่าตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับ ปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์สองแสนสี่นะคันนี้อาจจะได้ในส่วนของปีนะครับ ได้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ไมล์สองแสนสี่นะครับ เป็นเกียร์ manual นะเป็นเกียร์ manual นะครับ ภายในก็ค่อนข้างสวยนะครับ ภายในค่อนข้างสวยเลย คันนี้เป็นเบาะทรงหุ่นยนต์นะครับ กึ่งผ้ากึ่งหนังนะครับ นี่เลย เบาะสวยๆ แล้วก็รถของทูเนี่ยสไตล์เขาจะแต่งประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นรถของทูลิสซิ่งนะครับก็จะสไตล์ก็จะแต่งประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรถของทูพื้นปูให้ใหม่เรียบร้อย เป็นพื้นยางนะครับ ด้านข้างก็ ปุในส่วนของสีเทาอ่อนและสีเทาเข้มนะครับ นี่เลยม่านเมินมีติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โมเดลปี สองพันสิบแปด ตรงรุ่นนะครับ จดปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับ คันนี้เป็นเบาะสามแถวนะ เป็นเบาะสามแถวแล้วก็ แถวด้านหลังเนี่ยนะครับ สามารถ พับเก็บแขวนนะครับ สไตล์แบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถพับเก็บแขวนซ้ายขวาได้นะครับ เป็นเบาะหุ่นยนต์ตัวใหญ่นะครับ กึ่งผ้ากึ่งหนังนะครับ ก็สวยนะก็สวยเลยทีเดียวในส่วนของภายในห้องโดยสารคันนี้นะครับ พื้นปูให้ใหม่นะสายบงสาย belt มีทุกตัวทุกตำแหน่งนะฮะกระดงกระไดสวยกริบเลยนะครับนี่คือรถที่มีการ ปรับสภาพไปแล้วนะครับ มีรถที่มีการปรับสภาพไปแล้วนะครับสำหรับตัวอ่า Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับ ปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้ไมล์ สองแสนสองหมื่น โลนะครับ ไมล์สองแสนสองหมื่น โลนะครับถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็เป็นตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด รถของหน่วยงานอ่ากรมหน่วยงานอนามัยปลดระวางมานะครับ คันนี้ไมล์ห้าหมื่นนะครับ ไมล์ห้าหมื่นราคา เจ็ดแสนนะครับหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภายในก็เป็นภายใน สาม แถวหุ่นยนต์นะครับ ภายในสวยนะครับ ภายในสวยสะอาด พื้นปูใหม่นะครับ ด้านของด้านข้างก็อ่าปูมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ จะเน้นเป็นในส่วนของสีเทาอ่อนนะครับ พื้นลายไม้หินอ่อน นะครับ ในส่วนของกระดงกระไดทางขึ้นสภาพสวยดำๆเงาๆสวยๆเลยนะครับ นี่คือรถของกรมหน่วยงานอนามัยที่ปลดระวางมา หลังคาเดิมแอร์เดิมนะครับ หลังคาเดิมแอร์เดิมนะครับคันนี้ได้ภายในเป็นเบาะด้านข้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับ พื้นนะครับ แล้วเก๊ะเนี่ยนะครับทำมาให้ใหม่เรียบร้อยสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับไมล์ห้าหมื่นนะครับคันนี้ไมล์ห้าหมื่นราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะเป็นเกียร์ manual ทั้ง สี่ คันเลยนะครับถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ก็เป็นเกียร์ manual เช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวปี สองพัน นะครับสิบแปด นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ไมล์สามหมื่นสามพันนะครับราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ไมล์สามหมื่นสามพันนะครับรถของ หน่วยงานปปชนะครับปลดระวางมามีเข้ามา สี่ คันนะครับคันนี้ไมล์น้อยสุดนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน โลนะครับภายในเป็นภายในเบาะ วี ไอ พี ตัวใหญ่นะครับทั้งอ่า ห้องโดยสารเลยรวมถึงในส่วนของเบาะคนขับด้วยก็เป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับนี่เลยนะครับในส่วนของภายในนะครับเบาะตัวใหญ่ๆนะครับเป็นเบาะสามแถว นะครับเป็นเบาะสามแถว วี ไอ พี ตัวใหญ่เลยนะครับมีลำโพงให้สี่ดอกนะครับหลังคาหลังคาเดิมแอร์เดิม นะครับหลังคาหลังคาเดิมแอร์เดิมมีลำโพงให้สี่ดอกนะครับโมเดลปี สองพันสิบแปด ตรงรุ่นนะครับโมเดลปี สองพันสิบแปด ตรงรุ่น นะครับนี่เลยด้านโครงด้านข้างเน้นเป็นในส่วนของสีเทาอ่อนนะครับเก๊กโครงเก๊กกลางมีให้เรียบร้อยนะครับเบาะคู่หน้านะครับคนขับกับฝั่งโดยสารฝั่งด้านซ้ายก็เป็นเบาะ วี ไอ พี เช่นเดียวกันนะครับมี จอ Android ให้ มีกล้องถอยหลังให้แล้วก็มีในส่วนของกล้องบันทึกนะครับภาพให้ด้วยแล้วคันนี้มีในส่วนของจอทีวีกลางขนาดสิบห้านิ้วให้ด้วยนะครับนี่เลยมีจอกลางขนาดสิบห้านิ้วให้ด้วยนะสำหรับอ่า Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลหรือเกียร์ธรรมดานะครับไมล์แค่ สามหมื่นสามพัน โลนะครับไมล์แค่ สามหมื่นสามพัน โลนะครับราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นรถของหน่วยงานปปชนะครับเป็นล้อแม็กขนาดสิบห้านิ้วด้วยนะครับยางปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับมีเข้ามาทั้งหมดสี่คันนะคันนี้บอกเลยว่ารถสวยทั้งสี่คันเลยกระจกแท้รอบคันทั้งสี่คันด้วยนะครับมีตั้งแต่ไมล์ สามหมื่น นะครับ สามหมื่นสามพัน โลก็คือคันนี้แล้วก็ไมล์ สี่หมื่น อีกสองคันนะครับแล้วก็ไมล์ ห้าหมื่น อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับในส่วนของไมล์ สี่หมื่น กับไมล์ ห้าหมื่น เนี่ยนะครับได้เป็นรถได้เป็นรถสเปคเดียวกันเลยนะสเปคแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่อ่า แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับยกเว้นในส่วนของคันนี้ไมล์ สามหมื่น ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับรถของหน่วยงานปปชนะครับปีสิบแปดเกียร์แมนนวลหรือเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ก็ภายในค่อนข้างเกือบเต็มระบบเลยนะครับยกเว้นในส่วนของหลังคาและแอร์ยังเดิมอยู่นะครับในส่วนของภายในต่างๆเนี่ยนะครับตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับถัดมาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นตัว Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้เป็นรถของอ่ากรมนะครับอนามัยที่ปลดระวางมานะครับภายในเป็นเบาะสามแถวนะครับภายในเป็นเบาะสามแถวนะครับคันนี้ไมล์นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน โลราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สามพัน นะครับภายในเป็นเบาะสามแถวหุ่นยนต์นะครับเป็นเบาะหนังสีเทาอ่อนนะครับทั้งห้องโดยสารเลยนะครับหลังคาเดิมแอร์เดิม นะครับภายในสวยนะครับภายในสวยแล้วก็สะอาดด้วยเน้นเป็นในส่วนของ สีเทาอ่อนนะครับถังดับเพลิงถังดับเพลิงมีให้นะครับ เก๊ะกลางสีเทาอ่อนตัดด้วยอ่าหนังลายไม้นะครับ พื้นลายไม้หินอ่อนนะครับ นี่เลยกระไดทางขึ้นนะครับ สวยๆดำๆเงาๆแบบนี้นะครับ สภาพสวยกริบเลยนะสำหรับรถของกรมหน่วยงานอนามัยนะครับ ตอนนี้ก็มีเหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วนะครับสำหรับรถที่ยังไม่ติดจองนะสำหรับรถของกรมหน่วยงานอนามัยที่ปลดระวางมานะครับ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับ ถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ก็เป็นรถของนะครับกรมหน่วยงาน นะครับอนามัยที่ปลดระวางมาเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ สองพัน โลนะครับไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ สองพัน โลนะครับคันนี้ นะครับอ่ะ ขออภัยนะแก้ไขนะครับไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โล ปีสิบเจ็ดนะครับราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ภายในก็เป็นภายในสามแถวนะครับเป็นเบาะหุ่นยนต์นะครับรถของกรมหน่วยงานอ่าอนามัยเนี่ยนะครับก็จะเป็นสเปคภายในเหมือนกันทุกคันนะครับเป็นเบาะสามแถวหุ่นยนต์สีเทาอ่อนนะครับสีเทาอ่อนแล้วก็ในส่วนของพื้นนะครับก็เป็นอ่าพื้นลายไม้หินอ่อนนะครับถังดับเพลิงมีให้นะครับด้านโครงด้านข้างเนี่ยนะครับปูมาให้เรียบร้อยนะครับหลังคาเดิมแอร์เดิมอยู่นะครับในส่วนของหลังคาเดิมแล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับแต่ว่ารถทุกคันนะครับทางบริษัทพี่เราการันตีนะครับเป็นรถที่เราคัดสรรเข้ามานะเป็นรถเกรด A นะครับเป็นรถเกรด A การันตีไม่มีชนหนักนะครับการันตีไม่มีพลิกคว่ำรถสีเดิมไม่มีกลับสีโครงสร้างเดิมๆนะครับเครื่องยนต์เดิมๆไม่ผ่านการยกเครื่องนะครับหรือการ modify เครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรถของนะครับบริษัทยนต์ที่เราคัดสรรเข้ามานะครับคันนี้ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะครับถัดออกมาอีกหนึ่งคัน นะครับคันนี้เป็นตัวนะครับปีอ่าสองพันนะครับสิบเจ็ดนะครับปีสองพันสิบเจ็ดนะครับคันนี้ไมล์แปดหมื่น นะครับไมล์แปดหมื่นราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับในส่วนของอ่า Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับปีสองพัน นะครับสิบเจ็ดคันนี้นะครับราคา เจ็ดแสนนะครับห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับภายในก็เป็นภายในเบาะ วี ไอ พี นะครับภายในเป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ belt ก็เป็นอ่า belt สามจุดด้วยนะฮะนี่เป็น belt สามจุดด้วยนะครับเป็น belt สามจุดนะครับภายในเป็นเบาะสามแถว วี ไอ พี ตลอดทั้งห้องโดยสารเลยนะครับในส่วนของหลังคาหรือช่องแอร์ต่างๆนะครับก็ยังเป็นหลังคาเดิมแอร์เดิมอยู่ นะครับนี่คือสภาพภายในนะครับนี่คือสภาพภายในทั้งในส่วนของหลังคาและหัวเก๋งนะค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่อ่าเราคัดสรรเข้ามานะครับเก๊ะนะครับก็จะเน้นเป็นในส่วนของสีเทาอ่อนนะครับด้านข้างเป็นสีเทาอ่อนและสีเทาเข้มนะครับเบาะวีตัวใหญ่นะครับ belt สามจุดนะครับ belt สามจุดนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของล้อนะครับสเปคกระทะล้อเดิม นะครับล้อกระทะสเปคล้อเดิมขนาดสิบห้านิ้วนะครับขนาดสิบห้านิ้วนะครับปีสองพันสิบเจ็ดนะครับคันนี้อ่า ไมล์อยู่ที่นะครับ แปดหมื่น โลนะครับ ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น โลนะครับ ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น โล ปีสิบเจ็ด ราคา เจ็ดแสน นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ก็เป็นสต็อกนะครับ รถตู้ที่อยู่บริเวณของโรงสามนะครับ ตั้งแต่คันแรกที่ผมรีวิวมาจนถึงคันคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ manual ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเกียร์ manual ทั้งหมดเลยนะครับ มีปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบแปด แล้วก็ปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถัดออกมาคันถัดออกมาหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับสำหรับรถล็อตนี้ก็จะเป็นของรถกรมสุขภาพจิตนะครับ ที่ปลดระวางมาครับ นี่เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นโมเดลปี สองพันสิบแปด ด้วย นะครับ เป็นโมเดลปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับ คันนี้ก็ <coughs> นะครับ เหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วสำหรับเกียร์ออโต้ล็อตนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเหลืออยู่แค่สองคันนะครับ น่าจะเหลือแค่สองคัน คันนี้ได้เป็นล้อแม็ก ที อี นะครับ ขนาด สามสิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะครับ พร้อมกับยางอะไหล่ก็เป็นล้อแม็กด้วยนะครับสำหรับในส่วนของรถล็อตนี้ กรมสุขภาพจิตนะครับ มา ทั้งหมด สิบ กว่าคันนะครับ เป็นสีขาวทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นสเปคแบบนี้หมดทุกคันเลยนะครับ เป็นโมเดลปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่ว่าอ่าอ่าเป็นโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าจดปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นเครื่อง สามพัน ภายในเป็นเบาะสามแถวนะครับ เก้าที่นั่งนะครับ ภายในเป็นเบาะสามแถว เก้าที่นั่ง แล้วก็ในส่วนของภายในเนี่ยนะครับ คันนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เพราะว่า ภายในเป็นเบาะสามแถวนะครับ เบาะตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะสามแถวตัวใหญ่แบบนี้เลย ทรงโซฟานะครับ เบาะตัวใหญ่ belt สามจุดนะครับ belt สามจุดนะครับ แล้วก็ แถวกลางเนี่ยนะครับ จะได้เป็นสามที่นั่ง ส่วนแถวที่สามเนี่ยนะครับ จะได้เป็นสี่ที่นั่ง แล้วก็สามารถพับแขวนซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ สามารถพับแขวนซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ พับเก็บได้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของภายในนะครับของตัวอ่าตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่ว่าได้เป็นโมเดลปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับ หลังคาเดิมแอร์เดิมนะครับ หลังคาสวยสะอาดนะฮะก็ นะครับอ่าเหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วสำหรับรถล็อตนี้นะครับ เหลือแค่สองคันนะครับ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นโล ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พื้นเพินปูให้ใหม่เรียบร้อย เก๊กงเก๊กลางสภาพสวยกริบเลยนะฮะถังระพงดับเพลิงมีให้นะครับ หัวกงหัวเก๋งนะครับ สภาพสวยกริบนะครับการันตีเหมือนเดิมนะครับ การันตีเหมือนเดิมรถทุกคันนะครับการันตีเลยนะ ไม่มีชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำรถสีเดิมไม่มีกลับสีนะครับ นี่ก็เป็นอ่ารถของกรมสุขภาพจิตที่ปลดระวางมานะครับ เหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วนะครับ เหลืออยู่แค่สองคันนะครับ เหลือแค่สองคันแล้วสำหรับเกียร์ออโต้นะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถของกรมสุขภาพจิตที่ปลดระวางมาเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด นะครับ ได้เป็นโมเดลปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เครื่อง สามพัน นะครับ เครื่อง สามพัน คันนี้ราคา เจ็ดแสน นะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับสองหมื่นเก้าพัน โลนะครับไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โล เป็นรถของกรมสุขภาพจิตที่ปลดระวางมานะครับภายในก็เป็นสเปคเหมือนคันเมื่อสักครู่เลยนะครับเป็นเบาะโซฟาตัวใหญ่คู่หน้านะครับสองตัวแถวที่สองนะครับเป็นเบาะ อ่า วี พี สามตัวนะครับแล้วแถวที่สี่เนี่ยเป็นเบาะนะครับอ่าสี่สี่ที่นั่งสามารถพับแขวนซ้ายขวาได้นะฮะนี่เลยพิเศษนะคันนี้บอกเลยว่านะครับได้เบาะสวยนะครับเบาะสวยเบาะตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้นะครับมีจอ Android ให้นะครับมีจอ Android ให้ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลนะครับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครหาอยู่เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ก็เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับหลังคาเดิมแอร์เดิมนะครับสภาพสวยๆกิ๊บๆสะอาดสะอ้านเลยนะครับในส่วนของหลังโครงหลังคานะภายในห้องโดยสารนะครับเบาะแถวหลังก็แขวนอยู่นะครับตอนนี้อยู่ในลักษณะที่แขวนอยู่นะครับอีกฝั่งหนึ่งตั้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งแขวนอยู่นะครับจริงๆก็แขวนได้ทั้งสองข้างเลยนะครับสำหรับในส่วนของภายใน belt ก็เป็น belt สามจุดนะครับ belt ก็เป็น belt สามจุดล้อแม็กเป็นล้อแม็ก ที อี ขนาดสิบหกนิ้ว นะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็ก ที อี ขนาดสิบหกนิ้วนะครับยางปีสองพันยี่สิบนะถ้าจำไม่ผิดนะเป็นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่แหละนะจำไม่ผิดนะครับสำหรับในส่วนของสเปคนะครับต่างๆนะครับถ้าเรามาหนึ่งคันคันสุดท้ายนะครับคันนี้ก็เป็นตัวอ่า Toyota นะครับ Commuter สามจุดศูนย์ นะครับปีสองพันสิบเจ็ดนะครับคันนี้ราคาอ่า เจ็ดแสนนะครับเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทคันนี้ไมล์สองแสน สองแสนสี่หมื่น โลนะครับไมล์ สองแสนสี่หมื่น โลนะครับได้เป็นสีเทานะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่เลยใบสคบแจ้งราคานะครับแจ้งเลขไมล์แล้วก็แจ้งปีแจ้งในส่วนของเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะครับทะเบียนรถนะครับแจ้งหมดเลยนะครับรถทุกคันที่ผมรีวิวมาตั้งแต่คันแรกจนถึงคันสุดท้ายก็คือคันนี้นะครับอ่ารถเป็นรถมือเดียวป้ายแดงหมดทุกคันเลยนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงหมดทุกคันเลยแล้วก็รถทุกคันเป็นรถของนะครับหน่วยงานที่ปลดระวางมานะครับทุกคันเลยนะครับทุกคันเลยแล้วก็การันตีในส่วนของเรื่องโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักนะครับไม่มีพลิกคว่ำรถสีเดิมไม่มีกลับสีเครื่องยนต์เดิมนะครับไม่ผ่านการ modify มานะครับสำหรับคันนี้ภายในจะได้เป็นภายในเบาะผ้าสเปคป้ายแดงนะครับโครงป้ายแดงเลยนะเป็นโครงเล็กแบบนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของภายในคันนี้นะครับได้เป็นสี่แถวนะฮะได้เป็นสี่แถวเบาะแถวหลังสามารถพับแขวนซ้ายขวาได้เหมือนคันเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่าคันนี้ได้เป็นเบาะสี่แถวเบาะผ้านะครับเบาะสี่แถวเบาะผ้าคันนี้ภายในห้องโดยสารนะครับสิบสามที่นั่งนะครับสิบสามที่นั่งนะครับสิบสามที่นั่งนะครับภายในห้องโดยสารเป็นเบาะสี่แถวนะครับพื้นนะครับปูมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับพื้นปูมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับด้านโครงด้านข้างก็ปูมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับคันนี้ เก๊กลางด้านหน้าก็จะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะครับ เนื่องจากในส่วนของภายในเนี่ยนะครับเป็นเบาะสี่แถว ก็ค่อนข้างที่จะกินพื้นที่ไปนะครับค่อนข้างที่จะกินพื้นที่ไปสำหรับใครที่หาอยู่เกียร์ออโต้นะครับเอาไปวิ่งนักเรียนหรือว่านะครับวิ่งโดยสารนะครับเน้นในส่วนของที่นั่งคันนี้ก็เป็นหนึ่งคันที่แนะนำนะครับไมล์สองแสนสี่หมื่นโลถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับสำหรับ รถที่ทางบริษัทยนต์เราคัดสรรเข้ามานะครับก็มีตั้งแต่ตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า นะครับมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์แมนนวลนะครับใครหาอยู่หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปได้เลย ศูนย์ แปด สอง นะครับ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับถ้าเป็นเกียร์อ่าแมนนวลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจนถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้เกียร์ออโต้เราก็มีเข้ามานะครับเยอะนะครับแล้วก็ขายไปเยอะแล้วด้วยตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วสำหรับเกียร์ออโต้นะครับถ้าเกียร์แมนนวลเนี่ยนะครับอยากได้ไมล์น้อยๆนะครับเข้ามาล่าสุดเลยรถของหน่วยงานปปชนะครับไมล์สามหมื่นปีสิบแปดนะครับไมล์สี่หมื่นปีสิบแปดไมล์สี่หมื่นปีสิบแปดไมล์ห้าหมื่นปีสิบแปดนะครับภายในเป็นเบาะ วี พี ทั้งคันเลยนะครับภายในเป็นเบาะ วี พี ทั้งคันเลยนะครับมีกล้องหลังจอ Android ที วี กลางนะครับมีกล้องหลังจอ Android ที วี กลางนะครับสำหรับรถของหน่วยงานปปชแล้วก็รถของหน่วยงานกรมอนามัยนะครับมีให้เลือกเยอะเลยนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ ห้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมอภิชนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ติดตามคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม